สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบท่านครับ ตามคำเรียกร้องครับมานี่ เพิ่นอยากเบิ่ง ผมมาว่าท่านตอนขุดนะครับพอผมไปขับรถแยกอยู่ เพิ่นอยากเบิ่งความคล่องตัวนะครับ ครับอยากเบิ่งความคล่องตัวนะครับ เฮ็ดงานในซอยนะครับ ขุดว่างทอ นี่ครับว่างทอปลา เออ ใส่แมสเนี่ย <laughs> ไอเสือหายครับนี่ <laughs> เบิ่งความคล่องตัวครับฮิตาชินะครับ สามสิบยูนะครับ บ่มีคลิปลงครับช่วงนี้มันโควิดนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้ไปถ่ายคลิปผมก็ถ่ายแต่รถอยู่หม้องเฮ็ดงานนำกันเนี่ยครับ เบิ่งแต่ครับแมคโครต้องได้ใส่แมสนะครับ น้ำหนักรถคันนี้ก็ ประมาณนะครับฮิตาชิรุ่นนี้ประมาณสามตันครึ่งนะครับ สามตันครึ่งครับประมาณนี้ครับบ่เกินนี่หรอก เกินก็เกินบ่หลายขาดก็ขาดบ่หลาย นี่ครับขุดว่างมุดคอมาแต่พูนครับ ขุดว่างทอ มันนี้ ขุดเป็นเมตรนะครับเหมาเป็นเมตรนะครับนี่อ้ายเพิ่นเหมาเป็นเมตร เมตรละสามสิบห้าบาทหรือสี่สิบบาทนี่แหละ นะครับ สามสิบห้าหรือสี่สิบนี่แหละครับประมาณนี้มันนี้ก็ได้ประมาณสองร้อยเมตรครับ แมคโครเป็นของบริษัทครับ แมคโครเป็นของบริษัทแต่ว่า เอ่อ น้ำมันเฮาครับน้ำมันเฮา แมคโคร การ service ของบริษัทนะครับแต่ว่าเชื้อเพลิงเป็นของผู้รับเหมาเองนะครับ เชื้อเพลิงรถแยกนะครับถ่ายแยกปูนของบริษัทครับ นี่ครับ ของโตดีครับจวดนะครับ รถคันนี้ตอนนั้นถามลูกพี่เล่าเจ้าของนะครับเจ้าของรถเพิ่นน่ะ เป็นลูกพี่ผมเองนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา สามแสนเหมือนกันนะครับ สามแสนหรือสองแสนสามนะครับผมจำได้แต่สามสามปีหนึ่งนะครับมาอยู่นี่ จวดดีแห้งครับ จวดดีแห้ง ทีมงานครับ ทีมงาน เขาห่มเอ้ยเขาที่ห่ม เฮ้ยลูกน้องไอ้เสือ <laughs> เขาที่ห่ม นะครับ ของโตแห้งครับพี่น้อง มันย้อนแสงเลยพาไปเบิ่งก้นมัน เป็นโตกลมนะครับเสียงนิ่มดีดี นี่ครับเครื่องเงียบแห้ง เสียงเครื่องเงียบแห้งครับ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนเอาผานดันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนเอาผานดันเดี๋ยวจะเบิ่งเอาผานดันเนี่ยเบิ่งเบิ่งตอนยางน้ำตอนบิดโตนะครับ เบิ่งตอนยางครับของโตแห้งครับเสียงยางก๊อบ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 เลย ช่วงนี้โควิดระบาดครับพี่น้องบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปเลยครับ ไปเขาก็บ่ให้ถ่ายครับเขาย่าน เขาก็ถ่ายทีมงานเจ้าของนี่นะครับ ตอนยางของแห้งครับนี่ ว่าเป็นรถใหม่เลย ผมก็บ่ฮู้ครับเป็นรุ่นไหนจะเป็นรถปีไหนนะครับ แต่ว่าเสียงยางนี่คล่องดีดีครับ บิดโตนี่ก๊อบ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 เลยนะครับ นี่ครับโอ้จวดครับ ไม่โคหน่อยจวดดีดี การรูดกลับน้ำครับ เก็บรายละเอียด เอาให้เนียนไปเลยนะครับ ส่วน เมืองคนครับครับเมืองคนครับ เบียดกำแพงไปเลย เอมิเตอร์น้ำเขาเด้อ นี่ครับ นิ่มดีดีนิ่มนิ่มนิ่มแห้ง อู้แดด โทรศัพท์ห่อนเหรอ ดูแดดแป๊บเดียว เอาให้เนียนไปเลยนะครับ เดี๋ยวดันจบนานนี่ก็ขอจบคลิปแล้วครับ มาเบิ่งกันซ้ำนี่ครับพอได้มีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว โอเคครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้เอาอีกจักช็อตครับด้านทางไกล นี่ย่างกระต่ายนะครับนี่ โอ้ โทรศัพท์ใหม่ครับใส่บ่ทันของ นี่ดันกระต่ายครับนี่ เสียงเครื่องนิ่มแฮงครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ